งานหาเลี้ยงชีพ นะครับด้วยอาชีพต่างๆหรือการประกอบอาชีพต่างๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการทำงาน ยังหมายรวมไปถึงการทำกิจกรรมต่างๆใน หน่วยที่สี่นะครับ เรียนรู้สิ่งแวดล้อม นะบทที่หนึ่งก็คือสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรา นะก็เนื้อหาก็จะคล้ายๆกับวิชาวิทยาศาสตร์ นะวิทยาศาสตร์นี่ก็สิ่งแวดล้อม นะรอบๆตัวเราถ้าเกิดเป็นวิชาสังคมก็สิ่งต่างๆ นะครับที่อยู่รอบตัวเรา นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวครูจะแชร์คลิปนะครับให้กับนักเรียนได้ ดู นักเรียนถ้ามันหมุนถ้ามันหมุนอย่างเดียวนักเรียนออก
แวดล้อม และสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม่ยากเลยนะคะน้องๆ เพราะสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เช่น ห้องเรียน รถมอเตอร์ไซค์ ถนน น้ำตก แม่น้ำ ทะเล ป่าชายเลน เป็นสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะ แต่สิ่งแวด
สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมีทั้งสิ่งที่มีชีวิต และก็ไม่มีชีวิต นะครับ เหมือนกัน นะฉะนั้นสิ่ง แวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยนักเรียนจะสังเกตได้จากอะไรก็คือหนึ่งมันมีการเจริญเติบโต คิดหลักง่ายๆมนุษย์เราเนี่ยเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตฉะนั้นมันก็จะมีการเจริญเติบโตร่างกายของเราก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้น ฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่มันเป็น สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินักเรียนก็ลองสังเกตดูก็จะมีอะไรมีต้นไม้มีต้นหญ้า นะครับ พวกเนี้ย ส่วนสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มันไม่มีชีวิตเช่นอะไรล่ะเช่นก้อนหินดิน นะครับหรือว่าแหล่งน้ำอะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่ได้มีชีวิตนะที่ที่จะมีการเจริญเติบโตขึ้นมานะ หน้าที่สามสิบสอง ฉันสำรวจสิ่งแวดล้อมบริเวณไหนถ้าเป็นบริเวณบ้านนักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกที่บ้าน ถ้าเป็นที่โรงเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกที่โรงเรียน นะครับสิ่งแวดล้อม สำรวจที่พบ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะแต่เขาบอกว่าให้นักเรียนสำรวจสิ่งแวดล้อมที่บ้านหรือที่โรงเรียนเนี่ยสิบชนิดจากนั้นบอกชื่อและจัดกลุ่มให้ถูกต้อง นะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นะนักเรียนก็สิ่งแวดล้อมที่สำรวจพบมีอะไรบ้างนักเรียนก็เขียนไปให้ครบสิบอย่าง